จ้าเพื่อนๆ ไปจ้าเพื่อนๆ เราลงไปดูเห็ดป่านี้กัน โอ้ย ลมขนาดพี่น้องเอ้ย วันนี้จะขอตามใจ FC เด้อ FC เพิ่นอยากเห็นวิว เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศที่นิรมนนั่น <laughs> มาเก็บเห็ดเนาะ ว่ามันเป็นบรรยากาศแบบใด นี่แหละจ้ะ ก็คือย่างบุป่านะจ๊ะ นี่ตกร่องลงไปก็ขาพลิกขาแพลงได้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ FC จ๋า FC ขอมา นิรมนจัดให้จ้ะ นี่จ้ะ วิวบรรยากาศ เพิ่นจะเห็นวิวบรรยากาศนำในการเก็บเห็ดของนิรมนเนาะ เพิ่นจะเห็นอรรถรสมันนะจ๊ะ เพราะว่าคลิปใดคลิปใดก็เห็นแต่จ่อแต่ดอกเห็ดเลยนะพี่น้อง มาเบิ่งกันมาลุ้นกันว่านิรมนสิได้เห็ดอยู่บ่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ รถก็จอดไว้พุ้นละพี่น้องเอ้ย มาป่านี่นะ ยามใดนะ ดอกเห็ดเฒ่าปะเบิดพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งมาส่องเบิ่งมาจอบเบิ่งเผื่อมันลอยออก เหลือจักดอกสองดอกให้เฮาเนาะ โอ้ย แห้งคักพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ได้แต่เห็ดหัวแตกแหละ ปีนี้นะ ลมหนาวเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดหยังอะเนี่ย โอ้ย นี่เราจะอรรถรสในการเก็บเห็ดกว่าจะได้เห็ดแต่ละดอก แล้วเห็ดเผิ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ ป้าป้า ไปเอาเห็ดเผิ่งดอกนะเฮา เดี๋ยวหาถุงมือกันพี่น้อง โอ้ เย็นพี่น้อง หนาวหนาวหนาว โอ้ย เห็ดอีหยัง เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อ โอ้ย สิมุดเข้าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เคยเบิ่งแนวนี้ล่ะจ้ะ กว่านิรมนเป็นหยังนิรมนต้องไปจ่อดอกเห็ดเลย <laughs> เพราะมันต้องมุดจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เนี่ยจ้ะ FC จ๋า กว่านิรมนจะได้เห็ดแต่ละดอก ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มันต้องมุดจ้ะ ป่านิรมนมันบ่โล่ง มันบ่หยังเนาะ โอ้ย เห็ดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย คลานเข้ามาก่อน แห้งคัก แห้งคัก เห็ดหัวแตกพี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ แข็งเด้ มาทันอยู่ อันนั้นเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เน่าหลาย ปีนี้ค่ะ เห็ดเน่าหลาย แค่นี้ละมนขอถ่ายรูปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ โอ้ย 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 แข็งอยู่พี่น้องเอ้ย มันแข็งอยู่ เห็ดหัวแตกเรา มันแห้งหลายจนหัวมันแตกเนาะ นิรมนก็เลยเห็ด ฮ้องเห็ดหัวแตก มีจักดอกสองดอกให้นิรมนได้เก็บอยู่เนาะ หอมพี่น้องเอ้ย แห้งคักแท้ๆ มันตาย นี่แหละก็คือนี่แหละพี่น้อง คลานอีโลโกเกะเข้ามาจังซี่แหละจ้ะ บ่อนมันเคยออกเนาะ เน่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดหัวเน่าแล้วดอกนึงก็ได้ อันนี้แหละเพื่อนๆ มันเป็นเห็ดผึ้งบ่ เห็ดผึ้งเขากินได้บ่ โอ้ บ่แม่นคู่เมือนเดี๋ยว โอ้ย ไปจับมันอีกเลยพี่น้องเอ้ย ได้เปลี่ยนถุงมือก่อนเด้อ จ้ะเพื่อนๆ เดินจนขาราก กว่าเราจะเจอเห็ดดอกหนึ่ง แก่หมดแล้ว มาไม่ทัน จ้ะ เดินจนขาลากเลยเพื่อนๆ ขาลากแล้วลากอีกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งกว่าเราจะได้เห็ดเผิ้งแต่ละดอกเนาะ โอ้ย ถ้าแดดจ้าหลายก็กล้องนิรมนก็นั่นเลยพี่น้อง ขาฝ่อ ขายักบ่แน่นจ้ะ ขาบ่แน่นปานใดเนี่ย ตรงเนี้ยฝ่อ โอเค ไปต่อ นี่จ้ะ อรรถรสในการเก็บเห็ดนิรมน <laughs> คลานแล้วคลานอีกเด้อจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ย่างจนขาลาก มีจักดอกบ่ เดี๋ยวนะพี่น้อง เห็นละ เห็นละ เห็นละดอกนึงพุ้นนะ ไปย่างไปเบิ่งกัน โอ้ งามอยู่เด้ ดอกมันก็ได้ ขามันสิฝ่อให้นิรมนอยู่บ่น้อง เดี๋ยว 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 โอ้ พี่น้อง หมู่ก็โทรเข้ามา โอ้ย ย่างจนขาลาก ป่านี่ได้เห็ดสามดอกพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ โอ้ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ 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 โอ้ พุ้นนะ อย่าขี้เดียดเล็บมือนิรมนนะพี่น้อง มันถืกประตูหนีบมันเลยดำ เนี่ย งามปะจ้า เพื่อนๆ จ้า อู้ มีจักดอกสองดอกอยู่บ่ ไป ไป ไปกัน ป่านี่ได้สรุปแล้วได้เห็ดสามดอกพี่น้องเอ้ย แห้งคักแห้งแน่ แห้งหลาย ไป ไปตามกันไปดูต่อ มีอีกสักดอกสองดอกไหมจ้า นี่ท่านผู้ชม เห็ดคือแห้งแท้เนาะ นี่แหละจ้ะ กว่านิรมนจะย่างได้เห็ดแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย เป็นอย่างนิรมนจังตัดมาใส่แต่ตอนดอกเห็ดเนาะ เพราะป่ามันแห้งพี่น้อง มันบ่มีเห็ด ย่างจนขาลากไปเลยจ้ะ จังได้เห็ดดอกหนึ่งสองดอกพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่ง โอ้ย พอดีมีเพื่อน FC บางท่านเพิ่นขอมาเนาะ เพิ่นอยากเห็นอรรถรสในการเก็บเห็ดของนิรมนเนาะ เพิ่นอยากเห็นวิวทิวทัศน์นี่จ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ฝ่อแล้วขาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขาฝ่อแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ย งามคัก งามคัก งามแน่ อันนี้นิรมนสิขอถ่ายรูปไว้เฮ็ดคลิปปกมันก่อนพี่น้อง พี่น้องจ๋า ทั้งป่าของวันนี้นะ <laughs> เราได้เห็ดผึ้งแค่สี่ดอกเองจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ได้เห็ดผึ้งหวานสี่ดอก มันแห้งหลายพี่น้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งอันเขาเบิ่งป่านำนิรมนไปนี่แหละ เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนี่แหละ เพราะว่า FC เพิ่นก็ขอนิรมนมาเนาะ เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศ เวลานิรมนย่างเก็บเห็ด บ่แม่นส่องแต่ดอกเห็ดเนาะ นิรมนก็เลยจัดให้จ้ะเพื่อนๆ จ๋า ก็ดูกันตามที่นิรมนเดินนี่แหละจ้ะ กว่าจะได้เห็นเห็ดแต่ละดอกเนาะ ปีนป่ายเขาขึ้นเขา แล้วก็บางทีตรงไหนมันรก เราก็ปัดกิ่งไม้อะไรเงี้ย ทำไมนิรมนถึงตัดไปใส่แต่ดอกเห็ด ดอกเห็ดก็เพราะมันปีนป่ายจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ก็วันนี้อาศัยว่าเราได้เดินออกกำลังกายด้วย เดินเขาด้วยเนาะเพื่อนๆ เนาะ เก็บเห็ดไปด้วย เราได้เห็ดเท่านี้แหละจ้ะเพื่อนๆ จ๋า สี่ดอก เห็ดผึ้งหวาน ทางป่าได้เห็ดสี่ดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเดินข้ามไปดูตรงนู้นสักพักหนึ่งพี่น้อง สักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่มันจะเป็นน้ำ นิรมนจะเดินข้ามตรงนู้น น้ำมันเยอะ กลัวโทรศัพท์มันตกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเพื่อนจ๋า ไม่ได้เห็ดก็ถือว่าเราได้เดินป่าเดินเขาเนาะเพื่อนๆ ก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องปัดกิ่งไม้มือข้างหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เพราะมันตันทางย่างเฮาเนาะ ตันทางเดินเราเนาะ ไป ตาจะลายหน่อยนะท่านผู้ชม <laughs> มาปีนมาป่ายนำนิรมนนี่ละ ย่างเลาะเบิดป่าขาลากเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้ใดมาตัดขาเห็ดเผิ้งไว้นำ เฒ่าเบิด หมู่ก็มา พอหมู่ได้เขาก็มาเก็บคือกันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแต่นิรมนมาผู้เดียว ป่าก็ได้ มันมีป่าอีกสามสี่ป่า มันแห้งพี่น้อง เขาเจ้าเอาป่าลง มันเลยบ่มีบ่อนเก็บเห็ด นี่แหละจ้ะ อรรถรสในการเดินป่า เลาะป่าเลาะเขาเก็บเห็ด มาเลาะป่าเลาะเขาเก็บเห็ดกับนิรมนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอก <laughs> ย่างจนขาลากแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้นิรมนสิกลับกล้องให้เบิ่งว่าสิย่างข้ามตรงนี้ให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมันจักหน่อยเผื่อได้มีเห็ด ไป เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปตรงนู้นเนาะ นี่เป็นยังไงคะบรรยากาศ เดินป่าเดินเขานิรมนพี่น้อง ป่า นิรมนจัดให้จ้า FC จ้า FC ขอมานิรมนจัดให้ ตาก็จะลายเด้อ แสงกล้องนิรมนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากล้องนิรมน โทรศัพท์นิรมนมันตกน้ำทะเลจ้ะเพื่อนๆ ตกน้ำทะเล ขึ้นมาโชคดีที่ว่ามันยังใช้ได้เนาะ โปรแกรมงานโปรแกรมอะไรทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์นิรมนหมดเลยพี่น้องจ๋า แต่ยังดียังใช้งานได้อยู่ นิรมนไม่มีตังค์ซื้อใหม่เพื่อนๆ ตอนนี้นิรมนจน นิรมนถังแตกพี่น้องจ๋า <laughs> ถังแตก เพื่อนๆ โอ้ เดินมาจะเป็นกิโล เราเพิ่งจะเห็นเห็ด แต่ไม่แน่ใจเป็นเห็ดผึ้งไหมข้างบนนู่นน่ะ ป่ะปีน เนี่ยปกติแล้วตรงเนี้ย เห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดมันปูจะเยอะเพื่อนๆ จ๋า เนี่ย โอ้ย เห็ดผึ้ง มันแห้งจนหัวแตกพี่น้องเอ้ย ได้แต่เห็ดผึ้งหัวแตกแล้วมั้งเนี่ย ผึ้งบานนั่นแหละ แต่มันหัวแตก มันแห้งหลาย <laughs> แห้งหลาย มันหัวแตกแข็งขนาดเพื่อนๆ เอ้ย แข็งหลาย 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 โอ้ย โอ้ย พี่น้อง แข็ง งามมันตันอยู่พี่น้องเอ้ย มันหนักหัวมันแตก มันแห้ง แห้ง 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 ไปกันต่อ กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอกแล้วพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละ นิรมนก็ได้ เอ้ย งามอยู่ แข็งอยู่จ้ะเพื่อนๆ แกงก็แซ่บคือกัน ไปต่อ มันก็จะข้ามตรงนี้ไปนะเพื่อนๆ คือแม่น้ำ โอ้ย นี่เห็ดผึ้งนี่แกงก็แซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่เห็ดผึ้งอันเนี้ย เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งอันเนี้ยแซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆ ไป มีดอกเดียวบ่ปีนี้ ปกติเขาจะออกหลายเลยนะมันเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ไป ไป เนี่ยจ้ะ อรรถรสของนิรมน บุป่าบุดงไปจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย ย่างมาผู้เดียวเด้ โน่นน่ะฝั่งพุ้นน่ะก็ถนนนะพี่น้อง ถนนหนทาง วิวบรรยากาศ ตรงนี้นะพี่น้อง แม่น้ำตรงเนี้ย ถ้าหน้าหนาวนะ เขาจะเป็นน้ำแข็ง จะลงมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งได้เลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ นี่บรรยากาศเนาะ มื้อนี้ลมจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ แดดแต่ลม อุ้ย เข้าหน้าหนาวเลยนะ มันลมโวยโวยพัดมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จักเห็ดอีหยัง เห็ดผีเบื่อซะบ่จักอึด งามหลายพี่น้องเอ้ย งามงาม เว้าดุเว้าหลายก็ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เว้านำกล้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียว มันก็เลยจักสิเว้ากับผู้ใดละ มื้อนี้นี่ นางฟ้าซาตานนี่พี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้น้องมนต์สิพามาเบิ่ง อันเนี้ยเห็ดพิษร้ายแรงเลยจ้ะ ตัวเนี้ย เห็ดพิษร้ายแรงเลย คือนางฟ้าซาตาน กินลงไปก็ตาย คางแข็งมาโก้งโด้งเลยจ้ะตัวเนี้ย เหมือนเห็ดระโงกบ้านเราเลยจ้ะเพื่อนๆ คือบ่ <laughs> นางฟ้าซาตานเฮาเนาะ กินก็ตายได้แล้ว โอ้ย ฮอยตัดตีนเห็ดเผิ่งได้นี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดอันนั้นเด้นี่ เห็ดเผิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มีคนมาตัดเอาเห็ดนี่ เห็นบ่เนี่ย โอ้ย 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 มาบ่ทันเขา ขามัน เอาขามัน ขามันก่อน นี่ ฮอยตัดเขาเจ้า ทางนี้ละมุนเนี่ย ตักคนอื่นเนี่ย โอ้ย ดอกนะ ขี้คร้านขึ้นไปเอาพี่น้อง ดอกน้อยโพด นี่เบิ่ง กลุ่มนี้นางฟ้าซาตานเต็มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยว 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 นี่ นางฟ้าซาตาน กินลงไปก็ตายแล้วแล้วเนี่ย คางแข็งกงโด่งเลยล่ะ ออกหลายๆ เด้แบบแนวเห็ดนะเนี่ย นางฟ้าซาตานเรา ทั้งกินได้และกินไม่ได้ อันนี้คือกินไม่ได้ กินลงไปก็คางแข็งมาโก้งโด้งเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็ดระโงกสีแดงแบบนี้ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ละมุนก็จะขอฝากคลิปเดินเลาะเดินป่าเดินเขา เก็บเห็ดไปด้วย เดินเขาไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ละมุนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชม หมู่เก่าหมู่ใหม่ก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยเด้อจ้า ติชมนิรมนได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นิรมนก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า